สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้อยู่ทางไกลทางไกลที่เขาเบิ่งคลิปนี้
แมน
มื้อนี้พามาใส่เบ็ดเด้อครับ ใส่เบ็ด
ต้อง
แปดริ้ว
อืม
ตำบลบางโลงบ้านดอนสนาม เหยื่อของเฮาก็สิเป็นเหยื่อเขียดครับพี่น้องนี่
แมนครับผม
นี่เหยื่อเขียด เหยื่อเขียดโม่เด้อ
โลโลอืม
มาลุ้นมาติดตามกันเบิ่งครับ
เขา น้องไม้ครับน้องไม้
ไป น้องมา
เอาดีแล้ว
ชึบมาเบิ่งบรรยากาศเลยครับ
อืม พาไปน้ำอยู่ไปน้ำด้วย
เขาเขียวๆงามๆครับบ้านเพิ่น เขาเม็ดสันเด้อครับนี่ โอ้กล่องกระสันพอกล่องเด้อบ้านนี่
ได้
นี่แหละครับไม้เฮาที่ใส่ขางทางขาง บ้านเพิ่นนี่แหละ
ปลาปลาลูก
ติดตามเบิ่งกันเลยครับสิหมานบ่
ไปไปทาง เออเอาปักตัวกัน
สามพันครับ ผุนพันรักเข้า
มีพันลัก พันอุ้งกา
พันเอง ในพันอุ้งกาครับ อันนี้พันนิกรครับ เซียวนิกรครับ ชัยภูมิครับชัยภูมิชัยภูมิบวกศรีสะเกษครับมื้อนี้
โอ้โหถือมีดห่อนกูนะนี่ก็ไม่เห็นได้เดี๋ยวนี้
นี่แหละไม้เฮา
ถือว่าวัฒนา
ไม้เฮาก็สิเป็นประมาณนี้เลยครับ
เอาบังผลงาน
เหยื่อก็สิเป็นเหยื่อเขียดเด้อครับ เกาะข้างครับเกาะข้าง
นิ่นนาวนาวแล้วก็นิ่นนาวนาว พูดพูด ถามไปใช่ทั้งคุณละ เอาไปใช้ทางไหน ทางกอน่ะ
กล้อง YouTube เปิดไมค์ครับผม
เล่นเล่นน้องไม่
กล้องอีสาน
น้องไม่น้องไม่
น้องไม้ในวงการนะครับ นั่นแหละพี่น้อง เสียบแล้วมันก็สิเป็นอย่างสั้นแล้วนะดินเดียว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 นั่นแหละนะ ไป เบื้องหลังต่อไปกันเลยครับ
ถามต่อไป
โอ้ยบรรยากาศดีครับ เพิ่งเอ้ยพี่น้องเอ้ย บ้านเพิ่น ตำบลบางโรงครับ บ้านดอนสนาม อำเภอแปดริ้ว จังหวัดฉะเชิงเทรา
บางเปรี้ยว
อำเภอบ้านน้ำเปรี้ยวโอ้ยบอกผิดบอกผิดลงไปก็ได้ตัว นี่นี่ไอ้ใส่เข้าไป ปลาเขา
เห็นมั้ง
ตื่นพอบ่เฮ้ยปลาใหญ่แต่ใต้น้ำตื้น ใส่เข้าไปดอกนึง วิถีบ้านๆ คนไกลบ้านนะพี่น้องเอ้ยนี่มาหากินหาอยาก ทางคนก็ต่างมีงานประจำนะครับมื้อนี้วันแม่วันหยุด เลยเดี๋ยวพาร่วมโตกันมา ฝากส่อง YouTube ส่องน้อยๆนี่ไว้น้ำเด้อครับ
จวดเดินนะ
โอ้นปลาเขา เขียวงาม สูดอากาศให้เต็มปอดไปเลยครับ เงียบสงบดีขนาดบ้านเพิ่น
เรียบร้อย ไปอีกหนึ่งหลัง ไป
ไปเบื้องหลังต่อไปกันนี่ครับ
ย้อนใส่เจต้นบัก ย้อน ใส่เจต้นบัก นั่นเลยจากหลังนะ
คลิป บ้านๆเลยครับเลี้ยวๆเลย โทรศัพท์นี่แหละครับไทยพี่น้องเอ้ย
มันมีงบคือเขา
มีงบคือเขา แต่มีผู้เบิง ไม่ได้หลายกันได้เงินได้หยังนำเขาก็สิซื้อมาเฮ็ดคือเขาอยู่ดอกครับ ก็ทดสอบเบิง ผู้บ่าวบ้านๆผู้บ่าวศรีสะเกษเด้อครับนี่ นี่ไม้ของเฮาก็สิเป็นแนวนี้แหละครับหน้าท่อหน้าหยังนี่แหละครับ เหยื่อเขียดเสียบร้อย พูน บักน้อยๆนี่ก็ฟาดเบ็ดเพราะบักน้อยๆได้นี่ พูนนะ เจ้าทินครับเจ้าทินนี่ อืม กินจอกันไปเลยไอ้ นั่นฮะ พันหลักเขาครับไอ้ใหญ่ของไข่
หมานบ่หมานเอาเบิ่งกันพี่น้องเอ้ย พอได้ ตำปนบ่แรง
อ่ะเดี๋ยวใส่เบ็ดก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวมือแรงจังมา
ปางเด้อครับปางน้ำ
ลุ่นกันเบิ่งว่าสิหมานบ่ ใส่เบ็ดใส่เพิ่นก่อนนะครับเด้อ มาเบิ่งหมายที่สองกันเลยครับ เอาก็สิใส่ใน คลองน้อยๆนี่แหละครับนี่ คลองคนปล่อยน้ำออกจากบ่อกุ้ง มันสิลงคลองใหญ่คลองใหญ่อยู่พูนครับพี่น้องพุ่น อยู่พุ่นหลังต้นมะม่วงพุ่นครับใกล้ๆพุ่นมันสิเป็นคลองใหญ่ น้ำคลองน้อยนี่สิไหลลงคลองใหญ่เนาะครับแล้วปลานี่มันสิแล่นขึ้นครับผม เนี่ย มันบ่อกุ้งพุ่นครับ มันก็สิปล่อยน้ำลงคลองน้อย แล้วปลานี่มันสิ แล่นขึ้นครับปลาที่ขึ้นมาในคลองน้อยนี่นะครับ ก็สิใส่กันในคลองน้อยๆนี่นะครับ ไปครับพี่น้องลุ้นกันยาวๆเบิ่ง คันมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อครับช่องน้อยๆเพื่อที่ได้เติบใหญ่ขึ้นช่องเพิ่นเนี่ย ก็ฝากเป็นกำลังใจให้นะครับ บ้านๆเลยแหละครับคลิป บ่มีเงินซื้อกล้องคือเขาดอกผู้ใดเขามาเบิ่งก็ ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อครับเด้อกำลังสิเปิดช่อง หาอยู่หากินบ้านเฮานี่แหละครับ โดนๆสิได้มาใส่เทือเบ็ดก็ได้ ว่าพากันเห็นงานอยู่กรุงเทพครับมื้อนี้วันหยุด เลยพากันได้มา คลิปหน้าคลิปใดก็สิได้เฮ็ดกับข้าวอะไรพี่น้องเบิ่งมานี่ ไอ้
จัด
เหลืองซึ่งปึ้งอยู่บ่ นี่ดำขลึงตึงคือลุงเนตรว่า
ขาวโจโล
เขาจะโละ พอได้เจ๋งเป้งบ่ เก็บลงไป นี่นะครับถ้าเบิ่งผลงานเลยครับมือแรงคล้องน้อยๆนี่นะครับ ว่าประสิทธิภาพที่ซ้ำใดมีโตมีแต้มมีโตพอได้ปนบ่ ครับผม ลุ้นกันยาวๆครับ นะครับพี่น้อง <coughs> มาลุ้นกันเบิ่ง มีแต้มมีโต้บ่ เป็นเวลาหกโมงแลงแล้วเนาะครับ บรรยากาศเสียงกบเสียงเขียด ยาวมั้งครับรอบแรกเบิ่ง เบ็ดกับใส่เบ็ดแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเบ็ดแปดสิบหลัง โอ้บรรยากาศดีครับบ้านเพิ่น ไปเบิ่งปลาบักพร้าวก่อนครับหมานบ่ เขียดยังคือเก่าครับ ครับเขียด บ่ดิ้นบ่ดองเลยเหย้าบ่เขียดก็ได้ ทั้งนี้เลย ทั้งนี้ก็ยังคือเก่าครับ ไปลุ้นกันต่อไปครับ เอาบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องเนาะครับเนาะ อยู่ทางไกลทางไกล อยู่ประเทศนอก เที่ยวคนเขามาเห็นคลิปนี้ก็เบิ่งเด้อครับนี่ งามงาม เอา ทางนี้จูดกูดเลยครับพี่น้อง อยู่บ่อยู่บ่ นี่ นี่ จูดกูดเลยครับขั้นเบ็ด อยู่บ่ เฮ้ยละเนาะ อยู่บ่เนาะครับ โอ้เดี๋ยวลงเบิ่งก่อนเด้อครับ อยู่บ่อยู่บ่ จูดกูดเลยครับหลังนี่ อยู่บ่เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อคุณ เฮ้ยล่ะ โอ้อยู่ครับอยู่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  เออ อ่านบ่ ต้นซ้ำไหนเอ้า เอ้า เอ้า โอ้ งามเลยครับพี่น้องเอ้ย ใส่สวยครับใส่สวย นี่ครับ โอ้ยขึ้นโคกลุดพอดีเลยเบ็ดก็ได้ ทุลักทุเล่นะครับ นี่ครับพี่น้อง กำหัดพอดีครับ กำลังงามเลย ไป เบื้องหลังข้างหน้านี่เบื้อง หน้าทอเพียงไหน นาทอกินบ่อยู่ครับ โอ้กินบ่อยู่ครับพี่น้อง เขียดเสียเลย เอามีแต้มแล้วครับมาแต้มหนึงแหละ มันมันพุ่น อากาศก็ดีขนาด ไปติดตามกันต่อไปครับรอบแรกครับรอบแรก รอบแรกนะครับถือว่าบ่แห้ว ได้มาสองแต้มครับ ครับผม สองแต้ม ทำไข่นี่แหละครับ พอได้ปนอยู่ครับ อากาศ บ้านๆครับ เสียงนกเสียงกา